สวัสดีครับ ครั้งนี้เราก็จะมารีวิว SRS Star Platinum วันนี้เราก็มาอยู่กับของในไลน์โจโจ้นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกเลยนะครับ ที่ผมจะนำของจากโจโจ้มารีวิวนะฮะ โดยตัวนี้นะครับจะมีชื่อว่า SRS Super Realistic Stand Star Platinum นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวลายนี้นะฮะจะเป็นของที่ทำมาตามชื่อเลยนะครับ ก็คือ Super Realistic Stand นั่นก็คือเขาใช้วิธีการผลิตโดยที่จะให้แค่เฉพาะผู้ใช้ stand เห็นเท่านั้นนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออภัยคนที่ไม่ใช่ผู้ใช้ stand ล่วงหน้าด้วยนะครับเพราะอาจจะมองไม่เห็นอะไรนะฮะแต่ว่านี่นะครับกล่องจะอยู่ตรงนี้นะฮะขนาดประมาณนี้สำหรับด้านหน้ากล่องนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้เขียนนะฮะว่าเป็น SRS Star Platinum พร้อมกับเป็น Windows นะครับสามารถส่องด้านในได้แบบนี้นะฮะด้านข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีตัว figure ยืนอยู่แบบนี้นะฮะด้านหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างของการ action นะฮะแล้วก็มีตรงนี้นะเขียนบอกไว้ด้วยนะครับว่าเป็น Super Realistic ที่เขาตั้งใจผลิตมาเพื่อให้เหมือนกับในการ์ตูนมากที่สุดด้วยนะฮะส่วนหน้ากล่องอีกข้างก็จะเป็นแบบนี้นะฮะก็จะเป็นรูปตัว figure เหมือนกันอีกข้างสำหรับแพ็กเกจก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปแกะดูของข้างในกันเลยดีกว่าครับเมื่อแกะมาแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะโดยรวมแล้วนะครับถือว่าสวยมากๆเลยนะครับปกติแล้วเนี่ยพวก action figure ของโจโจ้เนี่ยก็จะมีลาย SAS นะฮะซึ่งอันนี้ต้องบอกแล้วมันเหนือกว่านะครับเพราะว่าวัสดุที่เขาใช้ทำเนี่ยมันทำให้มองเห็นเฉพาะผู้ใช้ stand จริงๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมกับจุดขยับกันนะฮะเริ่มมาที่ส่วนหัวนะครับส่วนหัวนี้ทำหน้าออกมาได้ดีมากๆเลยนะฮะเหมือนกับในอนิเมะเลยครับแล้วก็ตรงผมเนี่ยผมชอบมากก็ทำมาเป็นตั้งๆแบบนี้นะฮะเรื่องสีเนี่ยก็ลงมาค่อนข้างจะโอเคเลยนะฮะอันนี้เขาก็ทำมาเป็น Star Platinum เวอร์ชันสี Standard จุดขยับนะครับช่วงหัวนี่ก็จะเป็น ball joint นะครับสามารถหมุนได้360แบบนี้เงยขึ้นได้ขนาดนี้แล้วก็ก้มได้ขนาดนี้เอียงซ้ายเอียงขวาได้แบบนี้นะฮะค่อนข้างจะอิสระต่อมาที่ช่วงหน้าอกนะครับเขาก็ทำลายตามตัวออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับพร้อมกับเดินเส้นพวกนี้ได้โอเคเลยนะฮะสวยมากๆเลยนะครับส่วนช่วงหัวไหล่นะครับก็จะเป็น butterfly นะครับสามารถงอมาข้างหน้าได้ขนาดนี้แล้วก็งอไปข้างหลังได้ขนาดนี้แล้วช่วงต้นแขนก็จะเป็น ball joint นะครับสามารถหมุนได้360แบบนี้นะฮะแล้วต้นแขนตรงนี้ก็สามารถหมุนได้360แบบนี้นะฮะตรงช่วงเกราะไหล่นี่ก็ลงสีมาได้สวยมากๆเลยนะครับช่วงข้อศอกก็จะเป็น double joint นะครับสามารถงอได้ถึงขนาดนี้เลยนะครับส่วนข้อมือก็จะเป็น ball joint นะครับสามารถหมุนได้360ยกขึ้นยกลงได้แบบนี้ช่วงลำตัวนี้ก็จะเป็น ball joint นะฮะสามารถหมุนได้ไปซ้ายไปขวาแบบนี้นะฮะเอียงซ้ายเอียงขวาได้แล้วก็เงยขึ้นได้ถึงขนาดนี้เลยนะฮะแล้วก็ก้มได้ถึงขนาดนี้จุดขยับนี่ถือว่าดีมากเลยนะฮะช่วงต้นขาก็จะเป็น ball joint นะครับสามารถยกไปข้างหน้าได้ขนาดนี้แล้วก็ไปข้างหลังได้ขนาดนี้ส่วนช่วงหัวเข่าก็จะเป็น double joint นะครับสามารถงอได้ถึงขนาดนี้เลยนะฮะแล้วช่วงข้อเท้าก็จะสามารถยกขึ้นได้ขนาดนี้นะฮะแล้วก็ยกลงได้ขนาดนี้แล้วก็หมุนเอียงซ้ายเอียงขวาเพื่อจัด balance ได้แบบนี้นะฮะตรงช่วงปลายเท้าก็จะสามารถยกขึ้นได้แบบนี้นะครับเทียบขนาดกับ robot ทามาชิกันดั้มก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะฮะไซส์ก็จะค่อนข้างสูงกว่ากันดั้มพอสมควรเลยนะฮะกันดั้มนี่ก็จะตัวอยู่ประมาณหัวไหล่ของ Star Platinum นะครับสำหรับของที่ให้มานะครับก็จะมีมือแบหนึ่งคู่มือหงิกๆหนึ่งคู่ มือชี้นิ้วหนึ่งข้าง part มือตอนที่ใช้ Star Finger part หน้าตอนอ้าปาก ลองจับมาโพสท่าต่อยรัวๆที่เป็นท่าจำของ Star Platinum ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะได้ยินเสียงโอราโอราขึ้นมาเลยนะฮะ ลองมาโพสตอนที่ใช้ Star Finger ดูจะได้ประมาณนี้นะฮะ ซึ่งท่า Star Finger เนี่ยก็เคยใช้แค่ครั้งเดียวนะครับ ตอนที่สู้กับ Dark Blue Moon แต่เขาก็ให้ part นี้มาด้วยนะครับ ถือว่าค่อนข้างใส่ใจเลยนะฮะ ลองโพสท่าแบบตอนกำลังใช้ขาเตะดูก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ออกมาเท่มากๆเลยนะฮะ ด้วยจุดขยับที่เขาทำออกมาได้ดีมากๆเลยเนี่ย มันก็เลยทำให้การโพสท่าเนี่ยสามารถทำได้โดยไม่ติดอะไรเลยนะฮะ ตรงนี้ถือว่าเจ๋งมากเลยนะครับ ลองโพสท่าเป็นตอนที่กำลังสู้กับ The World ดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ ออกมาเท่มากๆเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องรอตัว The World ออกขายนะครับ แล้วก็จะได้เอามายืนสู้กันนะฮะ ตอนนี้ก็มีแค่ Star Platinum ตัวเดียวก็ให้ต่อยลมไปก่อนแล้วกันนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ SRS Super Realistic Stand Star Platinum ตัวนี้นะครับสำหรับผมแล้วนะครับผมชอบมากๆเลยนะครับ ถือว่าเป็น Action Figure Stand จากโจโจ้ที่สมจริงที่สุดแล้วตั้งแต่ออกมาในประวัติศาสตร์ตอนนี้นะครับ ผมกล้าพูดเลยนะฮะ นอกจากเรื่องของการทำให้มันเห็นได้เฉพาะผู้ใช้ Stand แล้วเนี่ย พวกสีอะไรพวกนี้เขาก็ลงมาดีมากๆเลยนะฮะ ไหนจะเรื่องรายละเอียด texture ตามตัวก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ อย่างตรงผมเนี่ยผมชอบมาก ผมนี่เขาทำมาดูพลิ้วสวยเป็นธรรมชาติมากเลยนะฮะ ถึงแม้ว่า option part มันจะค่อนข้างน้อยไปหน่อยนะฮะ แต่ว่าด้วยจุดขยับที่เล่นสนุกมากเลยเนี่ย แล้วก็สีที่ลงมาให้ดีมากๆเลยเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะติอะไรแล้วนะฮะสำหรับคะแนนนะครับผมจะขอให้ไปที่ 10 เต็ม 10 ครับ ไม่รู้จะติอะไรจริงๆนะครับ ของเขาดีขนาดนี้นะครับ แล้วก็สมจริงขนาดนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่เป็นแฟนๆโจโจ้นะครับ แล้วก็เป็นแฟนๆโจทาโร่หรือว่าเป็นแฟนๆของ Star Platinum นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนึงเลยที่ไม่ควรพลาดเด็ดขาดเลยนะฮะ มีเอาไปตั้งในตู้โชว์คู่กับโจทาโร่นี่คือมันจะเพิ่มความเท่ขึ้นเยอะเลยนะครับ บอกเลยว่าสำหรับตัวนี้นะครับแฟนๆโจโจ้ไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับ ถ้าใครลังเลว่าจะซื้ออยู่นะฮะซื้อเลยนะครับ แนะนำครับสำหรับใครนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับตัว SRS Star Platinum ตัวนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะฮะ แล้วถ้าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยครับสำหรับครั้งนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ Happy April Fool Day สวัสดีครับ